สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ อัปเดตข่าวสารปีศาจแดงกันทุกวันนะคะ ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องพีชชงพีชชี่ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งจะเคยเข้ามานะ อ่ะ ก็ข่าวสารแมนยูวันนี้นะคะ วกกลับไปที่เรื่องซื้อขายสโมสร เอาทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าถอดใจไปแล้ว เกี่ยวกับการซื้อขายสโมสรปีศาจแดงว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยตระกูลปลิงดูดเลือดอย่างเกลเซอร์มันจะยอมขายสโมสรไหมใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ย พีชี่แอบตัดใจไปละ ก็แอบตัดใจไปเยอะนะหลังจากมันมีช่วงหนึ่งที่แบบฉันต้องได้สโมสรใหม่เจ้าของสโมสรใหม่แน่ๆคนนั้นจะต้องเป็นเชคยัสซิมแน่นอน แต่ว่าพอมันล่วงเลยมาตอนนี้ถ้านับ จากวันที่ตระกูลเกลเซอร์เขาบอกเอ๊ะผมเนี่ยพร้อมจะขายสโมสรก็คือพฤศจิกายนปีที่แล้วจนนะตอนนี้มัน9เดือนเต็มๆแล้วจนถอดอกถอดใจกันไปเยอะไหนใครถอดใจเหมือนพิชชี่พิมพ์หนึ่งเข้ามาด้วยก็ได้นะคะพิชชี่ว่ามีแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ Daily Mail เนี่ยนะคะสื่อชื่อดังเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการซื้อขายสโมสรปีศาจแดงมันยังไม่ได้จบลงนะ เขาบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็คือ ยังมีการหารือพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องกับหลายกลุ่มทุนเพื่อที่จะช้อยที่1ขายหุ้นทั้งหมดช้อยที่2ขายหุ้นเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าไอ้2กลุ่มทุนที่ว่ากลุ่มทุนที่ดูมีแนวโน้มที่สุดในการที่จะมาเป็นเจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่เนี่ยก็คือกลุ่มทุนของเซอร์ชิคยาซิมบินฮามัดอัลชานีหรือกลุ่มทุนจากกาตาร์กับเซอร์จิมแรดคลิฟ ก็เป็น มหาเศรษฐีชาวอังกฤษก็แล้วกันนะคะซึ่งคือข้อเสนอถ้าให้ย้อนให้ฟังเล็กๆสั้นๆแล้วกันเนาะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะฟังจนเบื่อแล้วเพราะมันไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมข้อเสนอเหมือนเดิมคือเชคยาซิมพร้อมที่จะจ่าย 5,000 ล้านให้ตระกูลเกลเซอร์ 5,000 ล้านโดยประมาณ 5,000 ล้านปอนด์แล้วก็ นำเอาเงินอีกหนึ่งส่วนไป จ่ายหนี้ไปพัฒนาสโมสร ส่วนเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็บอกคือมูลค่าเนี่ยคล้ายๆกันประมาณ 5,000 แต่ว่า ไม่ได้เป็น 5,000 ที่เอามา 100% เต็มเป็น 5,000 ที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยังรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองกับการเป็นเจ้าของสโมสรแต่อาจจะมี สิทธิ์มีเสียงมีอำนาจน้อยลง ก็ประมาณนี้แต่ Daily Mail เขาบอกว่ามันยังคุยกันอยู่นะยังไม่จบนะซึ่ง เชคยัตซิมเองเนี่ยเขาว่ากันว่าคนใกล้ชิดเนี่ย ก็บอกว่าเชคยัตซิมก็ยังมั่นใจ ว่าตัวเองจะชนะในดีลการซื้อขายสโมสรสุดยืดเยื้อในครั้งนี้แต่ว่า ไม่มีกลุ่มทุนไหนก็ตามที่พร้อมจะทุ่มเงิน 6,000 ล้านปอนด์แบบที่เกลเซอร์อยากได้ ยืดเยื้อเนาะยืดเยื้อแบบไม่รู้จะยืดเยื้อยังไงนะคะแต่ว่าคณะตอนนี้กลุ่มทุนเกลเซอร์เองก็ไม่ได้เป็นที่รักของสโมสรมานานมากแล้วทุกคน เขาก็ประท้วงเกลเซอร์เอาเกลเซอร์เอาจนเกมแดงเดือดไม่ได้แข่งอะไรกันไปเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะ เอาเป็นว่า แฟนปีศาจแดง ก็รอคอยมาปีนี้ปี 2023 ถูกไหม เขาเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรตั้งแต่ปี 2005 รอคอยกันมา 18 ปีแล้วกับไอ้ความเฮงซวยของไอ้กลุ่มทุนจากสหรัฐที่แม่งเป็นปลิง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็ รออีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันค่ะ 9 เดือนเนี่ยมันยังถือว่าสั้นมากกับ 18 ปีที่เรา ต้องอยู่กับอี ตระกูลนี้นะ ก็ อยากจะชวนทุกคนนะคะ ก่อนนอนก็นับถือศาสนาอะไร นับถือศาสนาคริสต์ก็ขอพรต่อพระเจ้า นับถือศาสนาอิสลามก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม นับถือศาสนาพุทธก็นะโมตัสสะกัน หรือว่าใครเป็นสายมูก็ไปช่วยกันมูด้วยนะ ให้สุดท้ายในดีลนี้มันสิ้นสุด และเป็นสิ้นสุดแบบที่แฟนๆ happy ก็คือได้เชคยัตซิมมาเป็นเจ้าของสโมสร หวังว่ามันจะจบลงแบบนั้นนะคะ มันยืดเยื้อมากจริงๆ พี่ชี่ก็เบื่อ แต่เบื่อในที่เนี้ยคือเบื่อแบบ ในใจลึกๆยังมีความหวังว่า มันน่าจะเป็นไปได้นะ ก็ยอมขายมาเหอะ ไม่มีใครเขาพร้อมจะให้เงินแกเท่านี้แล้วนะตระกูลเกลเซอร์นะ เพราะว่าถ้าขายในราคา 5,000 ล้านปอนด์เนี่ย แมนยูจะกลายเป็นสโมสรกีฬาที่มีมูลค่าในการซื้อขายหรือการเทคโอเวอร์แพงที่สุดในโลกแล้วนะจ๊ะ นะ สักทีให้มันจบๆไป ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆปีศาจแดงรอคอย และเมื่อวานนี้ก็รอคอยเกอร์นั่นก็คือรัสมุสฮอยลุนนะคะ หลังจากเข้ามาเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ ตั้งแต่วันอังคาร รับการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีลกับอตาลันตาตกลงแล้วที่ 64+8 หรือรวมๆแล้วคือ 72 ล้านปอนด์ ก็นึกว่าเมื่อคืนนี้จะมีการแบบเอ๊ะชูเสื้ออย่างเป็นทางการ แล้วก็บอกมาว่าจะใส่เสื้อหมายเลขอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เงียบ เงียบแบบ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เข้าการตรวจร่างกายแล้วหรือเปล่า คือ รายงานเพิ่มเติมนะคะจาก Manchester Evening News นะคะเขาก็ออกมาบอกว่า เหตุผลที่การเปิดตัวมันล่าช้าออกไปเนี่ยคือตามกำหนดเดิมมีคิวที่จะต้องพบปะกับแฟนบอลในวันพุธแล้วก็มีกิจกรรมการเซ็นสัญญาในวันเดียวกันนั้นเลยก็คือวันตรวจร่างมาถึงวันอังคารตรวจร่างกายเสร็จวันพุธอาจจะเจอแฟนบอลที่เป็นผู้โชคดีเป็น Exclusive นะแล้วก็ เซ็นสัญญาวันนั้นแต่ว่า เลื่อนการตัดสินใจ อันไม่ใช่เขาเรียกว่าตัดสินใจเลื่อนกำหนดการออกไปก่อนเพราะว่า คือตรวจร่างกายผ่านแล้วแหละแต่อยากจะตรวจร่างกายให้ ละเอียดกว่านี้ คือ ก็น่าจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของทีมปีศาจแดงแหละเพราะว่าขั้นตอนการตรวจร่างกายที่ผ่านมาแม้ว่าจะยืดออกไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นกังวลแค่เหมือนสโมสรก็อาจจะคิดว่าไหนๆก็จ่ายเงินไปขนาดนี้แล้วก็ขอให้มันแบบชัวร์ๆจังๆไม่อยากให้มันมาแบบมีอะไรคาระแบบค้างคาใจอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ เรื่องการตรวจร่างกายจริงๆแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแค่แมนยูอยากจะตรวจให้มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็เลยทำให้การเปิดตัวเนี่ยมันเลื่อนมาจากน่าจะเซ็นสัญญากันวันพุธวันพฤหัสหรือว่าเมื่อคืนวันพุธเปิดตัวเลยไหมก็นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะคะแต่ว่า น่าจะ ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดในเกมอุ่นเครื่องเจอกับลองส์วันเสาร์นี้ คือตั้งแต่ณตอนนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะก่อนจะถึงวันเสาร์ตอน 6 โมงเย็นต้องมีการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแน่นอนแค่ช่วงเวลาไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ อดใจรอกันสักนิดสักหน่อยนะคะสำหรับแฟนๆปีศาจแดงนะคะอีกไม่นานเกินรอรอมาได้ขนาดนี้ก็รอกันอีกนิดนึงนะคะคือณตอนนี้มันจ่อแล้วแหละมันไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแค่ไม่ชูเสื้อมาลุ้นกันอย่างเดียวเหมือนลุ้นหวยก็ได้ทุกคน ว่าฮอยลุนจะใส่เสื้อหมายเลขอะไรทีนี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะคะจะยังไม่ได้ฮอยลุนมาร่วมทีมแบบเป็นทางการคือ 99.99% นะคะหลายคนคือคิดไปไกลแล้วไงว่าโอเคแม้ว่ายังไม่ได้ชูเสื้อแต่ลองจินตนาการแล้วว่าถ้าฮอยลุนมาร่วมมาอยู่กับทีมปีศาจแดงวิธีการเล่นของปีศาจแดงจะเป็นอย่างไรจะช่วยยกระดับทีมได้ขนาดไหนนะคะแล้วหนึ่งคนเนี่ยที่เขาออกมา วิเคราะห์ออกมาพูดถึงเรื่องดีลของลาสมุทฮอยลุนนะคะกองหน้าคนใหม่ของทัพปีศาจแดงก็คือริโอเฟอร์ดินานด์นะก็เป็นอดีตตำนานแล้วเขาก็ชอบ มาเป็น commentator ก็เป็นมาแล้วหรือบางทีก็เป็นเหมือนเป็นแบบ tier หนึ่งของตลาดซื้อขายของปีศาจแดงอะไรแบบนี้นะคะ ริโอเนี่ยเขาพูดถึงรัสมุสฮอยลุนแบบนี้นะ เขาบอกว่าใครก็ตามที่ถ้าเคยดูการเล่นของรัสมุสฮอยลุนเนี่ยก็น่าจะรู้ดีเลยว่าคุณสมบัติหรือศักยภาพต่างๆที่รัสมุสฮอยลุนมีเนี่ย มันน่าจะไปสะกิดใจแน่นอนน่าจะถูกใจใครที่เคยได้ดูฟอร์มแน่นอนแล้วตัวริโอเองเนี่ยเขาก็รู้สึกนะว่ารัสมุสฮอยลุนเองน่าจะเหมาะกับเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายๆคนอาจจะบอกว่ารัสมุสฮอยลุนเป็น new ฮาแลนด์ใช่ไหมแต่ตัวริโอเฟอร์ดินานด์เขามองว่าสถานการณ์ของรัสมุสฮอยลุนเนี่ยคล้ายๆกับหัวหอกที่เคยเป็นข่าวกับแมนยูแต่สุดท้ายแล้วย้ายไปร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลอย่างดาร์วินนูนเยสคือ ริโอเขาอธิบายถึงกรณีของนูนเยสนะว่าในฤดูกาลที่แล้วตอนนูนเยสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ใช้ในเวลาในการปรับตัวในการเล่นกับบอลเร็วกว่าที่อังกฤษเพราะว่าเป็นกองหน้าที่ก็อายุยังไม่ได้เยอะด้วยเพิ่งจะย้ายเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีเวลาให้นักเตะได้ปรับตัวสักหน่อยนะคะแต่ว่า ริโอเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เชื่อนะว่าตัว รัสมุสฮอยลุนเองเนี่ยด้วยศักยภาพที่เขามีเขาเหมาะกับการเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบแน่ๆนะคะแล้วก็ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้เวลาเขาสักนิดนึงเขาใช้คำว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบที่ต้องการแต่ว่ายังไงก็ตามก็คือเขาย้อนไปถึงกรณีของนูนเยสว่าในฤดูกาลแรกเนี่ยมาแล้วมันไม่ดีผลลัพธ์ฟอร์มกับค่าตัวมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ริโอก็มองว่า ในฤดูกาลนี้ดาร์วินนูนเยสจะกลายเป็นดาร์วินนูนเยสที่ฝากความหวังได้เช่นเดียวกันเลยถ้าฮอยลุนย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงมันอาจจะเกิดสถานการณ์เดียวๆคล้ายๆกันกับดาร์วินนูนเยสก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องให้แฟนๆใจเย็นๆให้เวลาในการปรับตัวกับรัสมุสฮอยลุนสักหน่อยนึงนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ริโอเขาหวังเขาก็หวังว่าเอาวะ ก็ขอให้ฟอร์มในฤดูกาลแรกดีกว่าฟอร์มของดาร์วินนูนเยสแล้วกันจริงๆเนี่ยนูนเยสเนี่ยตอนแรกมาเนี่ยก็โอเคนะแต่ดันไปพลาดท่าเสียทีโดนใบแดงแล้วก็ถูก drop ไปแล้วก็ด้วยความคาดหวังด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะมันก็เลยทำให้มันไม่ได้ smooth แต่ถ้าใครได้ดู สไตล์การเล่นของดาร์วินนูนเยสเองก็จะเห็นว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมได้ดีแล้วในช่วงอุ่นเครื่องหรือตั้งแต่ท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยริโอบอกว่าคล้ายๆกันก็ให้เวลารัสมุสฮอยลุนหน่อยแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งไปกดดันน้องเยอะน้องก็ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เวลากับเวลานะคะทีนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งกองหน้าไม่ใช่สิอีกหนึ่งนักเตะใหม่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คืออังเดรโอนาน่าซะหน่อยนะคะก็ลงช่วยเกมแมนยูในศึกปรีซีซั่นมาแล้ว2เกมค่าตัวก็ถือว่าแพงอยู่นะสำหรับการดึงผู้รักษาประตูมาร่วมทีมนะคะทีนี้อดีตเพื่อนร่วมทีมที่ณตอนนี้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมคนปัจจุบันของอังเดรโอนาน่าอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือลิซ่าหรือว่าลิซาโดมาติเนสเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาพูดถึงเพื่อนร่วมทีมที่ย้ายตามมาอยู่ด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ คือลิซ่าเขาบอกว่า มันยิ่งดีกว่าเดิมแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะต่อให้จะมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีม แต่ว่าที่ทะเลาะกันน่ะเพราะว่าทุกคนต้องการอยากจะให้ฟอร์มของทีมมันดีให้ฟอร์มของเพื่อนร่วมทีมทุกคนอยู่ในจุดที่พีคที่สุดนะคะอย่างเช่นกรณีการ ตะโกนด่าทอกันในเกมที่หลายๆคนก็อาจจะเห็นเกมกับดอร์ทมุนด์ที่อังเดรโอนาน่าเนี่ยไปด่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ทำให้ ทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะมาจบสกอร์นะคะคือ ลิซันโดมาร์ติเนสบอกว่าอันนั้นน่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมการแข่งขันเท่านั้นเพราะว่าเขาก็รู้จักนิสัยเพื่อนเขาไงเขาบอกโอนาน่าเนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูที่มีบุคลิกชัดเจนอันหนึ่งแหละ รับแรงกดดันได้ดีอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอพิสูจน์กันเลยนะคะว่าจะสามารถรับแรงกดดันได้ดีหรือเปล่าเพราะมาเป็นผู้รักษาประตูปีศาจแดงเราต้องมาทดแทนดาบิด เด เคอาแรงกดดันสูงแน่ๆที่สำคัญนะคะอังเดรโอนาน่าเนี่ยในมุมมองของลิซ่านะลิซ่าเขาบอกว่าอังเดรโอนาน่าเป็นคนที่ positive thinking เป็นคนคิดบวกมีความเป็นผู้นำซึ่งไอ้ character ทุกอย่างที่เขามีทั้งรับแรงกดดันได้ดี เป็นคนคิดบวกเป็นคนมีความเป็นผู้นำเนี่ยมันเหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแมนยูเองต้องการผลงานที่ดีขึ้นแล้วก็ ถ้ามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งฟุตบอลมันก็จะแข็งแกร่งไปด้วยเพราะว่าลิซ่าเขาบอกว่า ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ เมื่อไหร่ที่สภาพจิตใจไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ฟอร์มย่ำแย่โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูหรืออะไรก็ตามแต่ทีมมันก็จะนำพามาซึ่งการเสียประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจต้องดีจะได้โฟกัสอยู่กับเกมการแข่งขันได้แล้วลิซ่าเขามั่นใจเลยว่าในฤดูกาลที่กำลังจะเปิดฉากเนี้ยมันจะต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนก็แสดงความมั่นใจ เหมือนเป็น supporter ให้กับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะก็ ถ้าถามพี่ชี่ว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆแน่ๆอยู่แล้วแหละแล้วก็ น่าจะทำให้สไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้านะคะด้วยวิธีการเล่นที่ทำให้เวลาเราเล่นเกมบุกอะเมื่อก่อนเราเล่นเกมบุกเรามี10คนเพราะว่าDKR ไม่ได้ออกมาจากกรอบเขตโทษใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นอันเดรโอนาน่าเวลาเล่นเกมบุกก็จะมี จำนวนนักเตะที่เท่ากับคู่แข่งเพราะฉะนั้นเกมบุกมันก็จะง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การปรับจูน ของนักเตะทุกคนแล้วก็การใช้งานของบอสอย่างเอริกเทนฮากด้วยแต่พิชชี่ก็ไว้ใจบอสนะจาก1ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีพอที่จะให้เราไว้ใจนะคะทีนี้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะตอนนี้ก็มีอังเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งส่วนผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนนะคะที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงสนามสักเท่าไหร่นั้นก็คือนาธานบิชอปนะคะเขาก็คงคิดแล้วแหละว่าอยู่กับทีมไปก็ไม่น่าจะได้รับโอกาสได้ลงสนามก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากทีมโอลด์ทราฟอร์ดนะคะก็กลายเป็นนักเตะใหม่ไปเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะคะเพราะว่าเอาจริงๆนะบิชอปเองเนี่ยไม่เคยได้มีโอกาสในการเฝ้าเสาให้กับชุดใหญ่ของปีศาจแดงเลยอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมตั้งเมื่อมกราคมปี 2020 ก็ตอนนั้นย้ายมาจากเซาท์เอนด์มีช่วงที่ปีศาจแดงปล่อยให้บิชอปเนี่ยย้ายไปอยู่กับแมนฟิลด์ทาวน์เป็นการยืมตัวนะคะแล้วก็ไม่เคยได้รับโอกาสในเกมอย่างเป็นทางการเลยแล้วก็มีการเสริมทัพผู้รักษาประตูเข้ามาใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นขาออกที่นาธานบิชอฟนะคะจะต้อง ย้ายออกจากทีมไปนะคะคือสัญญาเนี่ยเหลือกับทีม1ปีนะแต่ว่าปีแบบ โอกาสน่ะมันไม่มีก็เลยสุดท้ายย้ายนะคะทีนี้มาลองไล่เรียงกันหน่อยไหมว่าทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะหลังจากที่นาธานบิชอปออกจากทีมไปแล้วเนี่ยในตลาดซื้อขายเนี่ยเราปล่อยขาออกไปแล้วกี่คนเราได้เข้ามาถ้ารวมราสมุสฮอยลุนด้วยเนี่ยเป็น3คนเนาะแต่ว่าเราก็มีข่าวว่าอาจจะได้อยากได้กองกลางอีกตัวนึงที่เป็นข่าวเข้มข้นที่สุดก็คืออัมราบัตแต่ก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าจะได้หรือไม่ได้ทีนี้ขาออกมีใครบ้างขาออกอ่ะนับบิชอปเป็น1แล้วกันนะคะพออัปเดตข่าวเขาไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีฟิลโจนส์ที่หมดสัญญากับสโมสรอย่างเป็นทางการสักทีก็ไม่เข้าใจว่าต่อทำไมนะแต่ว่าก็ต่อไปแล้วแล้วตอนนี้หมดไปแล้วนะคะอันดับ2มีดาบิด DKR นะคะที่การแยกทางอาจจะเศร้านิดนึงนะคะก็ขอให้ DKR สำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในเส้นทางไหนนะคะก็เป็นคนที่3คนต่อมาคืออักเซลตวนเซเบ้นะคะ1กองหลังของทีมหมดสัญญากับทีมนะคะแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมต่อก็เป็นรายที่4นะคะต่อมาก็คือมิเซลซาบิเซอร์นะคะก็คือหมดสัญญายืมตัว กลับไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็ขายให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้นับ5วาเวคอสด้วยนะคะกองหน้าตัวรับของเรานะคะก็หมดสัญญายืมตัวนะคะก็กลับไปอยู่ต้นสังกัดเดิมนับ6มีแจ็คบัตแลนด์เช่นเดียวกันนะคะที่หมดสัญญายืมตัวแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่กับต้นสังกัดเก่านับ7มีซีดานอิกบาลนะคะที่เหมือนทางเอริกเทนฮากเองอยากจะปลุกปั้น คอปปี้ไมนูขึ้นมานะคะแล้วก็เลยไม่ได้มีพื้นที่ให้กับซีดานอิกบาลนะคะซีดานอิกบาลก็ย้ายไปอยู่ร่วมทีมอูเท็กซ์นะคะนับ8แล้วก็มาอเล็กซ์เตลิสนะคะที่ย้ายไปเป็นเพื่อนร่วมทีมกับคริสเตียโนโรนัลโดที่อัลนาเซอร์นะคะนับ9แล้วก็มีอีก1อันโตนี่ทำให้นะตอนนี้แมนยูไม่มี3อันโตนี่แล้วนะมีแค่2อันโตนี่เพราะ1อันโตนี่อย่างอันโตนี่อีลังกาก็ย้ายออกจากทีมไปร่วมทีม Nottingham Forest เพราะฉะนั้นนะตอนนี้นับออกได้แล้ว10คนนับเข้ามา3คนนะคะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่า3คนคนที่3เย็นนี้จะชูเสื้อเลยไหมหรือว่าจะต้องยืดเยื้อไปจนถึงวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะคะและก็ จะได้คนที่4มาร่วมทัพหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะเรื่องตลาดซื้อขายก็อย่าลืมไปมูเตลูกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งเหมือนเคยนะคะใครอยากช้อปปิ้งเสื้อก็ช้อปปิ้งกับพีชี่ได้ แอดจอยพีชี่มานะคะถามรายละเอียดใน LINE แอดได้เรื่องขนาดทรงขนาดไซส์นะคะได้ทั้งหมด3ตัวทั้งเหย้าเยือนแล้วก็ pre-order ตัวสีขาวนะคะก็เปิดรับ pre-order แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะลดให้ 5% จากราคาป้ายนะคะส่งฟรีนะจ๊ะส่วนใครหรือว่าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับพีชี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดพีชี่ได้เลยนะคะก็จอยพีชี่เหมือนกันติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดได้นะคะรวมถึงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คอมเมนต์พูดคุยกันได้แชร์ให้กันจะน่ารักมากเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ